ครับผมก็สวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วย สวัสดีคุณพี่ทุกท่านด้วยขอบคุณคุณพี่ด้วยครับผมต้นนี้คุณพี่ช่วยรับไปขอบคุณมากๆครับผม ก็มาพูดเรื่องการชวนชมนะครับผมอันนี้ชวนชมที่กิ่งยังเล็กนะเราต้องการเอากิ่งนี้มาเป็นต้นเป็นกิ่งสายพันธุ์ เราต้องมาผ่าริมก่อนนะถ้ากิ่งเล็กเราไม่สามารถนั่งแท่นได้พอเราผ่าริมเห็นไหม กิ่งก็โตเห็นไหมพร้อมที่จะเอามาสร้างงานได้เดี๋ยวไว้ดูดอกก่อนเราค่อยตัดไปเสียบกันนะครับผม ก็จะมีไม้สีอยู่ชุดหนึ่งนะอันนี้กิ่งจะเล็กอยู่นะนี่นะเล็กอยู่นะ เล็บมือดำมากเลย สกปรกที่สุด ในตอนนี้ เป็นสีอะไรเนี่ย ชมพูนะ ถูกต้อง อันนี้ก็สีชมพูอันนี้จะเป็นโชกุนนะโชกุนจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเห็นไหมจะมี อ่า เป็นลายแถบสีอะไรนะเห็นไหมนั่นแหละพูดไม่ถูกหรอกว่าบ่ถือดอกเด้อครับผมอยากว่าไหม ก็นี่แหละเห็นไหมดอกออกมาแน่นๆแบบนี้เลย อันนี้สวยนะอ๋อจะ ที่ตัดใบออกทำให้รู้ว่าทำให้ออกดอกจะว่าถ่ายโชว์ด้วยเผื่อมียอดการรับชมนั่นแหละนะคิดอย่างนั้นแหละ ก็อันนี้แพงนะคู่นี้สามร้อยยี่สิบบาทเลยสองต้นนี้สามร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะไม้สูงแต่ว่า ต้นนี้ออกของหน่อย อาหารไม่ดีเลี้ยงไม่ดีเนาะเลี้ยงไม่ดีเลี้ยงไม่ดีน่าโอเคเลี้ยงไม่ดีเสียว่าแพง มาดูเพชรบรรณาบ้าง เอาตรงๆเลยนะเพชรบรรณาเป็นไม้อมตะนะเป็นไม้ฟอร์มสวย อันนี้ฟอร์มเพชรบรรณาแท้ๆจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะกิ่งก้านไม่เยอะหรอกเขาจะค่อยแตกฟอร์มเองกิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจะกลายเป็นกิ่งเมียนทั้งหมดนะแล้วก็จะค่อยแตกกิ่งแตกสาขาไปเรื่อยๆตัวนี้ด้วยอันนี้คือไม้ที่จัดว่าเป็นฟอร์มที่สวยแล้วนะฟอร์มลักษณะแบบนี้คือฟอร์มของเพชรบ้านนานะครับผมอันนี้คือเพชรบ้านนานะครับผม เราออกช่อดอกมาประมาณนี้นะครับผมเพชรบ้านนา เอากันตรงๆนะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ไม่ได้นะครับผมเราไปเลี้ยงสวยเลี้ยงงามอย่างเดียวแต่ว่าเราจะไปสร้างแม่พันธุ์ได้ไหมก็ได้อยู่นะครับผมได้อยู่หมายถึงว่าเราจะเอาไปเขี่ยเกสรได้ไหมก็ได้แต่ว่าเขาจะเพี้ยนนะนะลูกออกมาจะไม่ใช่เป็นเพชรบ้านนาแล้วจะเป็นตัวอื่น อาจจะเป็นไม้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สอง เอฟ สาม ก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าเขาจะเพี้ยนอันนี้ไม้เหล่านี้จะเกิดจาก ต้นแม่พันธุ์โดยตรงจะใช้การเขี่ยเกสรจากกิ่งแม่พันธุ์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม ก็หากเราจะไปเลี้ยงกันต้องต้องบอกก่อนนะว่าเอาไปเป็นแม่พันธุ์ไม่ได้แต่ว่าไปเลี้ยงเพื่อความสวยงามได้แต่เป็นแม่พันธุ์ได้แต่ว่าจะไม่ใช่เพชรบรรณา จะเป็นตัวอื่นไปแล้วนะถ้าเราไปเขี่ยเกสรแต่ว่าเราเอากิ่งไปตัดได้ไหมตัดได้นะเอากิ่งไปตัดได้เอาไปตัดเสียบได้หมดแต่ว่า ก็ไปสร้างแม่พันธุ์ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละนะการสร้างแม่พันธุ์เขาต้องใช้กิ่งแม่พันธุ์โดยตรงครับผม อันนี้พูดกันตรงเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวจะเสียเวลาเดี๋ยวคลิปจะลงได้ยากคู่นี้หกร้อยบาทรวมค่าส่งทุกอย่างนะครับผมหกร้อยบาทรวมค่าส่งทุกอย่าง พูดก็อย่าขาย หากท่านชอบนะผมก็ได้ขายค่ะถ้าไม่ชอบก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะไม่ไปไหนหรอก ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยขอบคุณคุณตาด้วยครับผมที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณก็จบไปเพียงแค่นี้ก็มีแค่คู่นี้แหละครับผมเพชรบรรณาหกร้อยบาทรวมส่งแล้วก็มี คู่นี้สามร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ต้นนี้จะพร้อมๆออกเหลืองๆหน่อยเห็นไหม แตกต่างกันไหมอ่าต้นนี้สมบูรณ์อ่าเห็นไหมสีโอเคตัวนี้ผอมไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ให้ดอกที่สวยไม้ผมมาต้องห่วงดอกโชว์ทุกต้นนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณ ที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับ